สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Pentacles Star นะคะโอ้ไม่ได้พบทุกท่านนานเลยนะคะ ก็ผู้อ่านมองว่าทุกท่านคงมีความสุขนะคะ ในช่วงมกราคมปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเจอฝุ่นพิษ แต่ว่าขอให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็มาอัปเดตกันดีกว่านะคะ จากที่ไม่ได้อัปเดตกันเลยนะคะ ผู้อ่านคิดถึงการอ่านคลิปให้ทุกท่านเอ่ออ่าน card นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมมากเลยนะคะ ไม่ได้อัดคลิปเลยจริงๆนะคะ ช่วงที่ผ่านมาก็ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราเนี่ย New Moon จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ใครอยากจะเริ่มต้นทำอะไรขอให้เริ่มต้นนะคะ checklist ได้เลยในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ มาอัปเดตนะคะ พลังงานเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่านะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ มาดูกันว่าคนโสดคนโสดโอ้ยอะไรก่อน คนโสดนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ กับทุกท่านบ้างนะคะ ช่วงที่ผ่านมามกรามานี้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาอัปเดตกันเลยนะคะ พลังงานของพวกคุณนะคะ คนโสดไหนมาดูซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์ไหวพลังงานรุนแรงเนาะดูซิว่าสิงห์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สิงห์บางท่านนะคะ ก็อาจจะป่วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะคนรอบข้างผู้อ่านก็ป่วยและผู้อ่านเองก็ป่วยนะคะ สองรอบเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะคะ ที่ช่วงเดือนพฤศจิกธันวาผู้อ่านป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ สุขภาพสำคัญที่สุดสำหรับราศีสิงห์บางท่านก็อาจจะเจอในเรื่องสุขภาพเข้าไปนะคะ ในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์บางท่านนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Hermit ตอนนี้คุณนะคะ อยู่ในถ้ำเลยสิงห์เจ็ดถ้วย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาหกถ้วย ว้าวว้าวตายแล้วคนเก่า The World แต่อาจจะไม่ใช่คนเก่า เดี๋ยวผู้อ่านจะอ่านนะคะ ให้ฟังเนาะ The World อ่ะแปดดาบแปดดาบมาทำไมก่อน อ่ะ clarify แปดดาบหน่อยนะคะ ขยายแปดดาบซิอ่ะสองไม้ โอเค ราศีสิงห์ ภาพรวมตอนนี้นะ ผู้อ่านคิดว่าไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณตอนนี้ ผู้อ่านคิดว่าคุณนะหันมาดูแลตัวเอง หันมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เหมือนนั่งทำสมาธิเลยอะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้ เพราะก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรนะคะ หมายถึงว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ การเงินการงานความรักเกิดขึ้นกับราศีสิงห์มากมายเหลือเกินสุขภาพนะคะ ตอนนี้ราศีสิงห์ก็ ในบางท่านอาจจะแบบว่ากลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้ความคิดมากขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะไปปฏิบัติธรรมเลยก็เป็นไปได้เนาะ อาจจะแบบหาอะไรบำบัดเกี่ยวกับตัวเองให้จิตใจของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ แต่ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไป New Moon นี้แล้วเข้ากุมภา นะคะ ถึงแม้ว่าดาวอังคารจะถอยหลังนะคะ แต่ว่า energy ของราศีสิงห์จะมีการเปลี่ยนผ่านนะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ The World เห็นไหม คุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก fulfill นะคะ หลังจากที่คุณอาจจะรู้สึกว่า ได้อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วรู้สึกว่าคุณนะมี energy มากขึ้น คุณก็จะมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แต่คุณน่ะก็อาจจะแบบว่ายังไม่ลืมในสิ่งเก่าๆนะคะ คุณอาจจะแบบว่าปิดหูปิดตา รู้สึกเครียดอยู่ ถึงแม้ว่าคุณน่ะ ในบางท่านนะ ได้อยู่กับตัวเองแล้ว แต่มันเหมือนกับว่าคุณก็ยังแบบว่า ไม่ไม่มีทางออกอะ หมายถึงว่าบางเรื่องคุณอาจจะยังแบบ เขาเรียกอะไรคะ หาทางแก้ไขไม่ได้กับในเรื่องบางเรื่อง คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณไม่อยากรับรู้อะไรให้มากในช่วงแบบต้นปีนี้อะไรเงี้ย คุณอยากจะแบบว่าอยู่กับตัวเองเยอะๆ ไม่อยากจะแบบว่ายุ่งเกี่ยวแม้กระทั่งคนรอบข้าง เพื่อนฝูงพี่น้องหรือ แฟนความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่คุณอยากจะอยู่เงียบๆจริงๆนะคะ นั่นแหละนี่คือสิงห์แต่ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าคุณนะคะจะมีการเปลี่ยนผ่านอาจจะมีการเดินทางด้วยนะ เดินทางไปไหนไม่รู้แหละระยะสั้นระยะไกลนะคะเนี่ย The World ขึ้นเนาะคุณอาจจะมีการเกี่ยวเดินทางระยะสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องการงานหรืออาจจะมีงานใหม่เข้ามาให้คุณได้เลือกหรือว่าสองเส้นทางให้คุณได้เลือกมันก็เลยทำให้คุณแบบอาจจะคิดมากในช่วงเวลาที่จะถึงเนี้ยนะคะกุมภามีนาก็ได้ว่า คุณจะเอายังไงกับ ชีวิตของคุณดีในช่วงนี้เนาะสิงห์อาจจะเป็นอย่างนี้ในหลายๆท่านนะคะแบบอาจจะแบบว่าอยู่ในช่วงตัดสินใจเนาะเพราะว่ามีสองไม้เข้ามาว่าคุณจะเอายังไงดีอาจจะเป็นการงานว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมหรือว่าเลือกงานสองงานนะคะเป็นงานที่อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นงานที่ต้องเดินทางนะคะ The World ก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาเนี่ย หรือทำเป็นแบบ international ออนไลน์ หรือแม้กระทั่งไปพบปะลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติมากขึ้น ก็เป็นไปได้นะสำหรับชาวราศีสิงห์อ่ะ มาดูเรื่องความรัก ผู้อ่านคิดว่านะคะ ความรักของราศีสิงห์ตอนนี้คุณอาจจะเป็นโสดมาสักพักหนึ่งเลยนะคะสำหรับสิงห์นะคะสำหรับคนโสดที่ไม่มีใครเลย ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าคุณน่ะกลับมาดูแลตัวเองและกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น บางท่านเนี่ยถึงขั้นแบบปิดหูปิดตาบล็อกนะคะ คนที่เคยคุยบล็อกอาจจะหมายถึงบล็อกจริงๆในโลกโซเชียล หรือแม้กระทั่งบล็อกจิตบล็อกใจของคุณเอง ไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวของคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะยังลืมไม่ได้กับความหลังครั้งเก่านะคะ คนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะราศีสิงห์ คุณอาจจะยังลืมเขาไม่ได้นะคะ แล้วคุณพยายามเนี่ยเยียวยาหัวจิตหัวใจของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเดทก่อนหน้านี้ หรือใดๆก็แล้วแต่ แต่มันก็ยังเหมือนกับ อาจจะมีความคิดว่ายังคิดถึงอยู่อ่ะ อาจจะมีความคิดอย่างนั้น แล้วคุณเองคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณพอละนะตอนนี้ แต่ บอกก่อนเลยว่า ถึงคุณจะแบบว่ากลับมาปลีกวิเวกนะคะ อยู่กับตัวเองเป็น The Hermit แค่ไหนนะ แต่ผู้อ่านบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณด้วยเนี่ยแหละนะคะ เป็นคนเก่าในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคนเก่าที่เคยรู้จักเคยเดทเคยคุยนะคะ กลับมาขอโอกาสกับชาวราศีสิงห์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่อืมอยากจะแก้ตัวอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราแบบเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหม อาจจะมีคนเก่าๆกลับมานะคะ หรือในรายที่ไม่ใช่คนเก่าๆใน ในชาติเนี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็น soulmate เลยล่ะ twin flame นะคะ เพราะว่าไพ่หกถ้วยขึ้นเนาะ มันปฏิเสธไม่ได้อะว่าอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นเนื้อคู่ของคุณนะค่อนข้างสูงนะคะ แต่อาจจะเป็นเนื้อคู่ในชาติที่แล้วนะ เพราะว่าหกถ้วยเนาะ แล้วก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เคยมีบุญสัมพันธ์กันในชาติที่แล้ว แล้วชาตินี้คุณกับเขาต้องกลับมาวนเวียนและเจอกันอีกนะคะ คุณอาจจะได้เจอเขาในระยะเวลานี้ไปจนถึงกระทั่งหกเดือนนะคะ ถึงเดือนมิถุนาอาจจะมีการได้พบได้เจอเขาคนนี้นะคะ คืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนแหละ แต่เคยเจอกันในชาติที่แล้วนะคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องภพชาตินะคะ แต่ผู้อ่านคนหนึ่งแหละที่เชื่อเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าดวงจิตของคุณทั้งคู่ผูกพันกันนะคะ หรืออย่างที่บอกไปแล้วนะ อาจจะเป็นเคสว่าเป็นคนเก่าที่คุณเคยคบเคยคุยติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติสูงนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรืออายุมากกว่าคุณก็ได้ แต่บอกเลยว่ามีความเกี่ยวเนื่องมีบุญสัมพันธ์กันมาก ไม่ว่าเขาจะเป็นคนในอดีตชาติกลับมาใหม่ หรือเป็นคนในชาตินี้ที่เคยคบกับคุณแล้วนะคะเนี่ย The World ก็ขึ้นนะคะ ว่าคนที่จะเข้ามา เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย หรือมีนาเนี้ย เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างสูงนะคะ หรือเป็นคนไทยก็ได้ แต่ว่ามีความเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะโมเดิร์นน่ะเอออาจจะแบบไปเติบโตเมืองนอก หรือว่าครอบครัวเขาค่อนข้างแบบไม่ค่อยแบบหัวโบราณนะคะ เป็นคนแบบสมัยใหม่นะคะ ก็เป็นไปได้ แล้วถ้าคุณเดินทางคุณอาจจะได้พบนะคะ คนคนนี้นะคะ จากการเดินทางของคุณทั้งโลกออนไลน์ได้ไหม มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าสองไม้ขึ้น แต่ผู้อ่านคิดว่าน่าจะเป็นจากการเดินทางค่อนข้างสูงนะคะ ครั้งนี้ของชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่มาจากการเดินทางระยะสั้นระยะไกลในเรื่องการทำงานของคุณ หรือแม้กระทั่งท่องเที่ยวทริปสั้นๆ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอนะคะ เขาคนนี้ได้ พลังงานของเขานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะสูงนะคะ เพราะว่ามีเจ็ดถ้วยด้วยนะคะ มันจะมีมากกว่า สองคนขึ้นไปเลยแหละ ให้คุณได้เลือกด้วยนะคะ ราศีสิงห์บางท่านอาจจะบอกว่า เออ ไม่มีคนมาให้เลือกเลยค่ะ โสดมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ผู้อ่านบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปอ่ะ จะมีตัวเลือกนะคะ เข้ามาให้คุณได้เลือก แต่ว่าต้องเลือกดีๆด้วยนะ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวนี้คนเราก็รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ โดยเฉพาะถ้าเข้ามาทางสื่อโซเชียล ก็ขอให้คุณเช็คดีๆเนาะว่าไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนสูง เป็นชาวธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกรนะคะ ได้นะคะ แล้วก็เป็น ชาวต่างชาตินะคะ ค่อนข้างสูงนะคะ เจอจากการเดินทางได้ เจอจากงานการของคุณได้นะคะแต่ผู้อ่านนะคิดว่าชาวราศีสิงห์อ่ะตอนนี้คุณค่อนข้างปิดใจนะคะ ไม่ค่อยเปิดใจด้วยความที่คุณอาจจะท้อในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งก่อนเนาะ คนโสด คุณก็เลยอยากจะแบบโสดไปสักพักอะไรเงี้ย แต่ผู้อ่านคิดว่าคุณโสดไม่นานหรอก เพราะว่า The World ออกมาว่า เอ่อ คุณน่ะจะได้ คนที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ ทำให้ชีวิตคุณน่ะ fulfill มากขึ้นนะคะ ทำให้อะไรที่คุณหวังอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์น่ะคุณก็จะได้รับนะคะ แล้วคุณอาจจะเหมือนกับต้องเลือกต้องตัดสินใจเยอะในช่วง เนี้ยกุมภาพันธ์เนี้ยจนถึงปีนี้นะคะ อาจจะต้องมีการตัดสินใจอย่างที่บอกนะคะ ทั้งในเรื่องการงานนะคะ ว่าจะเลือกงานไหน และงานใหม่งานเก่า หรือว่าจะเดินทางไหม หรือว่า จะยังไงดีในเรื่องของชีวิตนะคะ แล้วก็ <coughs> โทษค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกอาจจะเป็นทั้งคนเก่าคนใหม่หรือคนใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำได้ธาตุไฟเอ่อธาตุดินนะคะธาตุน้ำกับธาตุดินค่อนข้างมาแรงนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาในช่วงกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีสิงห์เนาะเอ่อยังไงซะก็เลือกดีๆนะคะ แล้วผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าราศีสิงห์อ่ะเอ่อคุณยังไม่เปิดใจเท่าไหร่ เพราะคุณมี Hermit คุณเหมือนแบบปิดใจแล้วมีแปดดาบด้วย อย่าปิดใจนะคะ ขอให้คุณเปิดใจ เปิดรับทุกประตูทุกช่องทางนะคะ โดยเฉพาะคนโสดที่อยากจะมีคนเข้ามาเป็นความรักที่ดีเติมเต็มเรา ขอให้คุณเปิดใจนะคะ คุณจะได้เจอคนคนนั้นแน่นอน แต่ถ้าคุณปิดใจยังไงก็เจอลำบากนะคะ ก็นะคะ ราศีสิงห์ <coughs> โทษทีค่ะ โอ๊ยตายแล้ว ก็มาดูไพ่ Archangel กันนะคะ <coughs> ว่าอยากจะแนะนำอะไรบ้าง <coughs> ตายแล้ว ไหม พูดถึงเรื่องสุขภาพ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ ฝุ่นเยอะมากนะคะ สุขภาพสำคัญที่สุดเลย Archangel มีอะไรอยากจะบอกราศีสิงห์มั้งคะ อ่า helpful people นะคะ ให้คุณนะคะ ถามผู้รู้หรือเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องคนที่คุณเชื่อใจไว้ใจนะคะ ให้แนะนำในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจนะคะ ให้เขาช่วยเหลือคุณนะคะ ขอแค่ขอร้องความช่วยเหลือนะคะ คนที่ดีกับคุณเป็นกัลยาณมิตร เขาก็จะพร้อมช่วยเหลือคุณนะคะเอ่อคนรอบข้างคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณปรึกษาเขาได้นะคะ มีเรื่องอะไรก็ขอให้คุณไปหาผู้รู้และปรึกษาคนคนนั้นนะคะ แล้วคุณก็จะได้คำตอบ ถ้าบางทีคุณเหมือนคิดอะไรไม่ออกอะว่าคุณจะเอายังไงดี เรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เลือกไม่ถูกนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ อ่า no no ในที่นี้หมายถึงว่าให้คุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง อะไรที่มันไม่ได้อยู่ใน mindset ในสิ่งที่คุณตั้งไว้ตาม standard ก็ขอให้คุณน่ะปฏิเสธไม่ต้องไปสนใจนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เอ่อ ต้อง say no บ้าง หรือราศีสิงห์คนไหนที่ปฏิเสธเรื่องใดๆไม่เป็นนะคะ ไม่ว่าเรื่องในชีวิตหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณ say no บ้างนะคะ ให้ให้ปฏิเสธบ้าง อย่า yes อย่ายอมรับทั้งหมดในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดที่มันไม่ได้ตรงตาม standard ของคุณ ขอให้คุณ say no อย่างที่ไพ่นะคะ แนะนำนะคะ อะไรที่ไม่เข้าใจให้ถามผู้รู้และขอคำปรึกษาจากคนที่คุณไว้ใจได้ และคุณจะได้รับคำตอบนั้นนะคะ มาแน่นอนคนโสด แล้วคนที่คุณต้องการความรักที่สมบูรณ์นะคะ อยากมีครอบครัวที่เติมเต็ม ชาวราศีสิงห์คุณจะได้นะคะ แต่ขอให้คุณน่ะเปิดใจ ขอแค่เปิดใจ โอเคไหมคะ อ่า ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับราศีสิงห์ ขอให้คุณแบบรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าราศีสิงห์เนี่ย เอ่อ ก็จะมีเรื่องสุขภาพตั้งแต่สิ้นปีละ เพราะฉะนั้นนะต้องระวังมากเป็นพิเศษกว่าราศีอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องสุขภาพในช่วงต้นปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่เรื่องสุขสมหวังสมปรารถนานะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ แล้วเดี๋ยวดวงดาวเปลี่ยนยังไง ยังไงเดี๋ยวผู้อ่านมาอัปเดตนะคะ ช่วงนี้ผู้อ่านจะพยายามนะคะทำคลิปให้ต่อเนื่อง เพราะว่า ลูกดวงนะคะ ก็ถามไถ่กันมาเหลือเกิน แต่ผู้อ่านสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ได้ทำไม่ได้แบบมี energy อะที่จะอ่านคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันไม่ดีถ้าเราไม่มี energy ที่จะถ่ายทอด เพราะฉะนั้นนะเมื่อ energy ดีแล้วผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะคะ อยากให้ทุกท่านมีการเริ่มต้นที่ดีในช่วง สองพันยี่สิบห้า ต้นปีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ